สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บริษัท Computer Peripheral Supply จำกัดนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า CPS ค่ะ วันนี้ค่ะเรามีสินค้ามาแนะนำนะคะ ซึ่งก็คือเป็นสแกนเนอร์มีสายนะคะ ยี่ห้อ Mindeo ค่ะ MD2930 เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะคะ ซึ่ง Mindeo เนี่ยเป็นสแกนเนอร์นะคะ เป็นแบรนด์ที่ขายดีที่สุดอันดับหนึ่งของทาง CPS เลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะคะว่าสเปคของตัวเนี้ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ โดยตัว body นี้นะคะ เขาจะถูกออกแบบมานะคะ ให้มีพลาสติกนะคะ ล้อมรอบกรอบไว้แบบนี้นะคะ พลาสติกหนาๆนี้นะคะ ผลิตขึ้นมานะคะ โดยวัสดุเกรดดีเยี่ยมค่ะ เพื่อที่จะได้รองรับการทำงานนะคะ ที่ต้องการความทนทานสูงค่ะ สเปคเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นหัวอ่านชนิด 1D ค่ะ ซึ่งสามารถอ่านโค้ด 1D ได้ทุกรูปแบบเลยค่ะ แล้วก็ลำแสงนะคะ เป็นเลเซอร์แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวเครื่องนี้นะคะ มีความเร็วนะคะ ในการอ่านสูงสุดนะคะ ถึง 200 ครั้งต่อวินาทีค่ะ แล้วก็ยังได้รับมาตรฐาน IP52 อีกด้วย ซึ่ง IP52 นี้นะคะ จะสามารถนะคะมีคุณสมบัติกันฝุ่นนะคะ แล้วก็กันละอองน้ำได้อีกด้วยค่ะ มาดูวิธีการทำงานของตัวเครื่องกันนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ แค่เสียบ USB นะคะ เข้าไปนะคะที่โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ของท่านนั่นเองค่ะ ตัวเครื่องนะคะก็พร้อมที่จะใช้งานได้แล้วค่ะ ทีนี้นะคะมาเริ่มการทดสอบกันเลยค่ะ โดยบาร์โค้ดนี้นะคะ จะเป็นบาร์โค้ดที่ติดอยู่บนกล่องสินค้าทั่วๆไปค่ะ สามารถอ่านได้อย่างปกตินะคะ และบาร์โค้ดนี้ค่ะ ลองซูมเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะเห็นว่าบาร์โค้ดนี้นะคะ มันจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ลองดูกันค่ะว่าตัวสแกนเนอร์จะสามารถอ่านได้ไหมนะคะ อ่านได้ผ่านปกติอีกเช่นเดียวกันนะคะ มาถึงบาร์โค้ดอันนี้นะคะ จะเป็นบาร์โค้ดนะคะ ที่มีลักษณะแท่งยาวแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะเห็นทั่วๆไปนะคะ บนบิลค่าน้ำค่าไฟนะคะ หรือใบแจ้งหนี้ของเรานั่นเองค่ะ ลองทดสอบกันเลยค่ะว่าตัวเครื่องนี้จะสามารถอ่านได้หรือเปล่านะคะ บาร์โค้ดยาวขนาดนี้นะคะ ตัวเครื่องก็ยังสามารถอ่านได้เช่นเดียวกันนะคะ มาถึงไฮไลท์ของตัวสแกนเนอร์รุ่นนี้กันแล้วนะคะ ลองดูนะคะซูมใกล้ๆเลยค่ะ ตัวบาร์โค้ดปราบเซียนแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบาร์โค้ดเล็กๆแบบนี้นะคะ หรือแท่งบาร์โค้ดนะคะ ที่ยับยุยี่ขนาดนี้นะคะ แถมยังเลอะเทอะกันค่ะ ดูกันค่ะว่า Mindeo รุ่นนี้จะสามารถอ่านสแกนได้ผ่านหรือเปล่านะคะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ บาร์โค้ดที่เล็กขนาดนี้ก็ยังสามารถอ่านได้ผ่านนะคะ แท่งบาร์ยับขนาดนี้ค่ะ ลองดูนะคะ อ่านได้ผ่านอีกเช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะก็เป็นบาร์โค้ดส่วนหนึ่งนะคะ ที่เรานำมาทดสอบให้ดูค่ะ ก็ได้เห็นวิธีการทำงานของตัวเครื่องกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ Mindeo นะคะรุ่น MD2930 ของเรานะคะ ราคาอยู่ที่เพียง 2,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสินค้านะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ในช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Line แอดนะคะ หรือที่เบอร์โทรนะคะ 02 นะคะ 722 4040 กด 9 ค่ะ ทางฝ่ายขายของเรานะคะ ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านเลยค่ะ